สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชม ผักชีฝรั่งนะครับผม ที่ได้เพาะไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็อายุ หนึ่งเดือนหน่อยๆนะครับผม จากที่คลิปที่แล้วผม เอาจาก ต้นแม่นะครับ เอาเมล็ดเข้ามาเพาะนะครับผม นี่ครับดู อายุหนึ่งเดือน ก็โตพอที่จะ ย้ายลงมาปลูกแล้วนะครับ ดูนะครับขนาดต้น คุณนายตื่นสายนี่ หน่อยเดียวเองนะครับ ตอนที่เสียบปลูกใหม่ๆ อันนี้ขยายไปตั้งเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายลงมาปลูกใน กระถางนะครับ ที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ เป็นกระบะ ที่ ได้จากตู้เย็นเก่านะครับผม เอามาปลูก ที่จริงนี่ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะ ผมก็หว่านเมล็ดใส่นี้ด้วยดูครับ อันนี้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับเนี่ย เมล็ดก็เกิดเยอะแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะ ย้ายนะครับ จาก กระถางนี้มาใส่ใน กระบะที่เตรียมไว้นะครับ เพราะว่า ยังไงก็ ไม่โตอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่ในกระถาง เลือกจิ้มต้นที่ สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ ไม่ตายนะครับ รดน้ำไปเนี่ยก็แตกขึ้นมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ไอ้พวกเล็กๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆถอนออกนะครับ ให้เขาอยู่ห่างๆกัน แล้วก็เอาไปลงแปลงปลูกบ้างนะครับ อยู่ในกระถางนี่ถ้าไม่รดน้ำบ่อยๆเนี่ย ดินก็จะแห้งนะครับ ดินจะแข็ง ก็เดี๋ยวปลูกไว้ สักสองสามทีนะครับ เผื่อว่าเขาตาย ดูนี่ครับ อันนี้นี่ ไม่ได้รดน้ำเนี่ย ดินแห้งนะครับนะครับเขาเหี่ยวเลย ไม่ได้รดน้ำอยู่ สามสี่ วัน แต่สำหรับ คุณนายตื่นสายนี่เขาทนได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขยายต่อนะครับผม สำหรับผักชีฝรั่ง ปลูกไว้ กินภายในครัวเรือนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ